เย้ดีมากตุ้ยดีมากเย้ ต่อมาและลูกเกมเหมือนจะเป็นของทีมตับเต่าครับแต่ตุ้ยได้ลูกเขาหวดเต็มแรงบอลพุ่งไปหาผู้รักษาประตูทีมบาร์เซโลนาเข้ามาเลยฉันจะรับลูกนี้ให้ได้ ลูกเตะตุ้ยรุนแรงจนทำให้ถุงมือผู้รักษาประตูบาร์เซโลนาขาดไปในทันทีครับ เริ่มเคลียร์บอลบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายบุกพาบอลบุกไปในแดนของตับเต่า แล้วก็มาถึงการดวลระหว่างสองแม่ทัพตุ้ยตับเต่ากับเมสซี่บาร์เซโลนาทั้งสองง้างเท้าปะทะกันอย่างรุนแรงผลปรากฏว่าเมสซี่เป็นฝ่ายแพ้ตุ้ยตับเต่าครับเจอลูกเตะเต็มสูบของเราดูสิบาร์เซโลนาลูกเตะพลังช้างสารจ้า ตั้งค่ายสกัดไว้พวกเราพลังเตะของมันรุนแรงมาก นั่นพลังเตะของตุ้ยรุนแรงมากจนเสื้อขาดกระจุยกระจายใกล้หมดเวลาทีมตับเต่ายิงตีเสมอทีมบาร์เซโลนา4-4 แล้วครับนักเตะบาร์เซโลนายกพลบุกหนักหวังที่จะเอาประตูเพื่อนำมาซึ่งชัยชนะให้ได้ครับบาร์ซ่าไม่ละความพยายามแต่ก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ครับ โกตับเต่ารับลูกได้และโยนลูกไปให้กับตุ้ยทันที ในช่วงเวลาที่ชี้เป็นชี้ตายตุ้ยเลี้ยงบอลหลบผู้เล่นทีมบาร์เซโลนา เขาสับไกยิงอย่างเลือดเย็นครับลูกนี้บอลทะยานพุ่งมุ่งทะลุตาข่ายเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับเสียงสัญญาณนกหวีดบอกเวลาหมดการแข่งขันและทีมตับเต่าสามารถเอาชนะบาร์เซโลนาด้วยผลสกอร์5-4 ครับ ประเทศไทยมีคนเก่งแบบนี้ด้วยหรือ ผมอยากได้ตุ้ยตับเต่ามาเป็นสมาชิกทีมของเราจังเป็นเกมการแข่งขันที่ทั้งสนุกและตื่นเต้นขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มารับชมในสนามฟุตบอลตับเต่าแห่งนี้ครับเราเจอกันใหม่ในการแข่งขันครั้งหน้าโชคดีครับทุกคน
นี่ตุ้ย ป้ามีข่าวดีมาบอก คือคุณโรมันคูนัน โค้ชทีมบาร์เซโลนาเขาอยากได้ตัวเราอะไปเป็นนักเตะทีมของเขานะ ตุ้ยจะว่าไง โอกาสดีๆ ที่เราจะรวยน่ะมาถึงแล้วนะตุ้ย
ป้าคือว่าผมยังไม่พร้อมนะครับป้าติ๊กผมชอบที่จะทำงานเกษตรพอเพียงมากกว่าครับชีวิตผมแค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะครับฟุตบอลมันเป็นแค่ทางผ่านของผมเฉยๆอ่ะผมไปก่อนนะครับป้าติ๊กและทุกคนผมมีธุระที่จะต้องไปฟังอาจารย์เอกกี้บรรยาย YouTube ต่อนะครับผมขอตัวก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
น่าทึ่งจริงๆ คนแบบนี้ก็มีด้วย ไม่สนเงินเป็นล้านๆ แต่เลือกที่จะทำนา โปรดติดตามชมได้ใหม่ในตอนต่อไป และขอคนละ1 Subscribe 1 ไลค์ 1 แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ